Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบครับวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์2เซเลบริตี้นะที่หายหน้าหายตาไปจากรายการเราเลย อยากจะรู้เหลือเกินว่าหายไปไหน หายไปทำอะไรรู้ไหมว่า Bangkok Gossip คิดถึง ผมอะ กำลังลองต้องแต่งคิดถึงคุณมากรู้ไหม
คิดถึงแล้วก็เลยมาหาถึงที่แบบนี้ไงครับ
สวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอในงานอีเวนต์หรืองานสังคมเลยพี่แอนหายไปไหนมาครับ
ลูกไงคะลูก
ไปเลี้ยงล
ไปเลี้ยงูลูกค่ะ
ก
happy มีความสุขเป็นคุณแม่
ฮะตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
6แล้วจ้ะน้องไทม์
น้องชา
ที่แปลว่าเวลา
ได้ข่าวว่าน้องได้รางวัลด้วยเหรอครับพี่
เรียนนะคะเขาจะมีแข่งคิดเลขแข่งนู่นแข่งนี่ก็ไปแข่งคิดเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รางวัลมาได้ที่3
ครับ โอ้โหแล้วระหว่างสามีกับน้องเนี่ยใครเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
ง่ายทั้งคู่ เดี๋ยวเขาดูอยู่ไม่ได้
อ๋อ เวลาดูแลสามีนี่ดูแลยังไงบ้างครับ
ดูแลเยอะ
ยังไงพี่ยังไง
ทายาทาครีมก็ทาไม่ได้นะต้องทาให้
นะฮะ โอ
เวลาเราปวดเมื่อเราทาเองใช่ไหม
้ ครับผม
แต่สามีปวดต้องทาให้
ได้ข่าวว่าครบรอบแต่งงานสามีซื้ออะไรให้ครับคุณพี่
กล่องส้มค่ะ
โอ้ยกล่องสังฆทานใช่ไหมเอาพระหรือ
ถูกต้องไม่ใช่น้องก็ Hermès ค่ะเป็นกระเป๋าเก็บไว้ราคามันก็ขึ้นควรค่าแก่การเก็บ
อ๋อ ครับผม อ๋อ กี่หลักครับกี่หลัก
ก็เกือบเจ็ด
อัปเดตธุรกิจหน่อยครับตอนนี้พี่แอนมีอะไรบ้างครับ
คือของพี่เองนะคะก็มีเกี่ยวกับอาคารให้เช่าแล้วก็ยังทำเกี่ยวกับพวกเหรียญกระสาบจัดสร้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วพี่แอนมีแผนคนที่สองหรือยังครับตอนนี้
มีอยู่ค่ะด้วยวัยเนี่ยนะ
ประมาณ ฮะ
ธรรมชาติเนี่ยคงไม่ต้องคิดต้องพึ่งคุณหมอละ
อ๋อ
ก็กำลังจะกระตุ้นไข่กำลังอะไรอยู่นะคะ
ครับผมอันนี้ไข่เป็ดไข่ไก่ครับพี่
ไข่นกกระทาไข่นกกระทาค่ะน้อง
เอาเป็นว่าพักสักครู่ก่อนก็แล้วกันนะครับ ช่วงหน้าเราจะพาไปพูดคุยกับหญิงแม้นนฤมาศกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับหญิงแม้นนฤมาศกันต่อละพร้อมอัปเดตเรื่องราวในชีวิตล่าสุด
สวัสดีครับคุณหญิงแมนครับ
สวัสดีค่ะน้องปาล์มค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะมีสาวๆเซเลบริตี้เนี่ยเวลาเราไปออกงานอีเวนต์หรือออกงานสังคมเนี่ยเราจะเจอหน้าเขาทุกงาน
ค่ะเบื่อหน้าเขามากใช่ไหมคะเบื่อหน้าเขามากใช่ไหมคะ
และ สาวๆรายนั้นเนี่ยเขาก็หายหน้าหายตาไปเลยก็เลยอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวเขาหายไปไหนซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคุณหญิงแมน
โอ
หายหน้าหายตาไปไห้นครับ
หายไปเลี้ยงลูกค่ะคือตอนแรกก็หายไปแต่งงานก่อนพอแต่งงานปุ๊บก็เที่ยวรอบโลกเลยค่ะกับสามีแล้วก็พอ้แต่งงานมาได้5
ครับ โอ
ปีก็มีน้องแล้วก็เลยเหมือนเปลี่ยนจากสาวสังคมมาเป็นคุณแม่เต็มตัว
ครับผมนะ น้องชื่ออะไรครับ
น้องสกายค่ะชื่อแมนเนี่ยแปลว่าพระจันทร์แล้วก็สามีชื่อซันก็แปลว่าพระอาทิตย์
น้องสกาย ครับผม เป็นไงฮะน้องเลี้ยงยากไหมครับ
น้องเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะแล้วคือด้วยความที่แมนเป็นคน extreme คนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าสมัยที่เราซ่าเนี่ยเราก็ซ่าเต็มที่
อย่าบอกนะครับว่าพาน้องไปปีนเขาตั้งแต่เด็ก
ก็ไปนะก็คือทำทุกอย่างพอแมนมีลูกเนี่ยแมนก็เลยอยากเป็นคุณแม่ให้เต็มที่เพราะฉะนั้นน่ะแมนก็เลยเลี้ยงลูกเองแมนไม่ใช่พี่เลี้ยงก็เลยจะเห็นว่าหายหน้าไปเลยพอตอนนี้น้องขวบครึ่งแล้วเขาเริ่มเหมือนแบบโตขึ้นมานิดนึงแมนก็กลับมาเริ่มทำงานเหมือนเดิมแล้วค่ะงานที่แมนทำตอนนี้คือแมนเหมือนทำธุรกิจหลายอย่างมาก
ครับผม ครับ อัปเดตธุรกิจผลงานตอนนี้หน่อยดีกว่า ครับ
เป็นคนชอบทำงานนะคะก็มีทั้งธุรกิจทางด้านแฟชั่น
ครับผม
มีทางโรงแรม มีทำที่พักมันจะเป็นโรงแรมที่พิเศษมากเพราะว่ามันจะอยู่กลางน้ำเลย
ครับผม
แต่ว่าขอบอกไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่ายังไม่เปิด
ฮะ
แล้วก็ที่กำลัง enjoy มาก ๆ เลยตอนนี้ก็คือเรื่องของร้านอาหาร ชื่อซูชิเซกิค่ะ ตอนนี้มีด้วยกัน 6 สาขาแล้วอยู่ในกรุงเทพทั้งหมดเลย
โอ้โห
เมนูเด็ดของร้านแมนก็จะเป็นพวกปลาดิบค่ะ เพราะว่าแมนเนี่ยเหมือนยกตลาดญี่ปุ่นมาไว้ที่กรุงเทพเลย
ครับ สดสดแน่นอน
สดมากๆ
ในอนาคตเนี่ยเราจะกลับมาเจอคุณหญิงแมนในงานอีเวนต์งานสังคมแล้วใช่ไหมครับ
เจอแน่นอนค่ะ เพราะมันไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะพูดแล้วค่ะ
พูดแล้วนะครับ โอเค
ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ